สวัสดีครับโค้ชแมนนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการทำท่า Side to Side Squat นะครับผมอ่ะสำหรับท่านี้นะครับจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวคลิปเนี้ยเรามาลองดูกันนะครับ อ่ะเอาละครับสำหรับท่า Side to Side Squat นะครับผมท่านี้นะครับก็จะเป็นท่า Squat ที่เราจะมีการเพิ่มจังหวะการก้าวขานะครับไปด้านข้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเริ่มจากให้เรานะครับทำการยืนให้ขาสองข้างชิดกันก่อนใช่ไหมครับจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการก้าวขานะครับข้างใดข้างหนึ่งออกด้านข้างนะครับสมมติว่าผมจะทำการก้าวขาด้านขวาของผมเนาะอ่ะผมก็ทำการยืนชิดกันก่อนใช่ไหมครับจากนั้นทำการก้าวขาด้านขวาออกไปด้านข้างนะครับปุ๊บก้าวเสร็จปุ๊บก็ให้ผมทำการย่อสควอตลงไปเสร็จปุ๊บกลับมายืนให้ขาสองข้างชิดกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะดูอีกทีหนึ่งนะครับก้าวขาออกด้านข้าง นะครับยืนตั้งหลักให้ดีแล้วก็ทำการย่อขาสควอตลงไป กลับมายืนตัวตรงแล้วก็ให้ขาสองข้างชิดกันเหมือนเดิม นะครับอ่ะลองทำอีกข้างบ้างนะครับก้าวขาไปด้านข้างนะครับยืนให้ดีย่อลง กลับมายืนขาชิดกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะ สำหรับท่านี้นะครับผมวิธีการปรับความยากง่ายนะครับก็ขึ้นอยู่กับสองอย่างก็คือ ความกว้างนะครับในการก้าวของเราแล้วก็ความลึกในการย่อของเรานะครับถ้าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มหัดนะครับผมให้เราเนี่ยเริ่มจากการก้าวขานะครับยังไม่ต้องไกลมากก้าวสั้นๆก่อนนะครับแล้วก็ย่อลงเนี่ยอาจจะไม่ต้องย่อลงลึกมากย่อลงพอประมาณแล้วก็กลับมายืน นะครับแล้วก็สลับซ้ายขวาไป นะฮะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ฝึกมานานแล้วนะครับขาเนี่ยมีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นที่ดีแล้วนะฮะก็ให้เรานะครับทำการก้าวไปไกลๆเลยนะครับปุ๊บให้สุดเลยแล้วก็ย่อลงให้ลึก แล้วก็กลับมายืนที่เดิมนะครับก้าวให้ไกลนะครับย่อลงให้ลึก นะครับแล้วก็กลับมายืนที่เดิมนะครับ อ่ะเอาละครับทีนี้นะครับสำหรับ step การเล่นนะครับในท่า Side to Side Squat นะครับผมก็คือเราจะทำการเล่นนะครับไปทีละข้างหรือว่าจะเป็นสองข้างสลับซ้ายขวาก็ได้นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมจะทำการเล่นทีละข้างใช่ไหมครับผมก็ทำการก้าวขาไปด้านข้างปุ๊บย่อลง แล้วก็กลับมายืนที่เดิมใช่ไหมครับแล้วก็ก้าวซ้ำใหม่ย่อลงกลับมายืนที่เดิมใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าผมจะทำการเล่นสลับข้างล่ะนะครับก็ให้เรานะฮะอ่ายืนขาสองข้างชิดกันใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็ทำการก้าวขา ย่อลง กลับยืนที่เดิมแล้วก็ทำการสลับนะครับก้าวขาอีกข้างหนึ่งไปด้านข้างบ้าง นะครับย่อลงแล้วก็กลับมายืนที่เดิมแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาลองดูวิธีการเล่นท่านี้กันแบบช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ เริ่มจากแบบนะครับเล่นทีละข้างก่อน อ่าต่อไปนะครับเล่นสลับซ้ายขวานะครับ นี่ก็จะเป็นท่า Side to Side Squat นั่นเองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลองฝึกท่านี้กันดูนะครับผม ขอบคุณครับ